วันนี้ก็มาอีก บ้านหนึ่งนะมาโปรดโยม นี่ถอดรองเท้าเข้าหรือ ใช่ไหม
พ่อเลยค่ะ
หรือใส่เห็นมีรองเท้าอยู่
พี่น้องไม่มี
นะ
เก็บพวกเขา
เก็บขวดขายโอ้ยังแข็งแรงอยู่เนอะ โอ้เดี๋ยวขอนั่งด้วยนะ โอ้โห
นั่งได้อะ
โอ้เก้าอี้ตัวนี้นั่งได้นะ
นั่งได้
เดี๋ยวโยมหัน เดี๋ยว พงหัน หันเก้าอี้นิดนึง พอปุ๊บ หันหน้าไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว
จะ50แล้วค่ะ
จะ50
จะ50แล้วค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จะ50
ค่ะ
แล้วอยู่กับใคร
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่
เนี่ย
ถามว่าอยู่กับใคร
ไม่มีใครอยู่เลย
ถามว่าอยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวแหมบอกไม่มีใครอยู่
เออ เออ
ไม่ตรงคำถาม
เออเออ หูหนูไม่ค่อยดีเลย หูไม่ค่อยดี
ปิดพัดลมก่อนเดี๋ยวเสียงเข้าไมค์
จ้ะ
ปิดโอ้แล้วเป็นอะไรเนี่ย
นี่หนูเป็นมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว
กำเนิดแล้วพ่อแม่ไปไหน
พ่อแม่ตาย
ตาย
หมดแล้วสองคนเลย
โอ้
เนี่ย
ลูกใครสวยจังเลยลูกใครเนี่ย
อันนี้ลูกยาย
อ๋อแล้วไหนแม่
อันนี้แม่
โอ้สวยเนาะ
อันนี้พ่อ
หน้ากลมเหมือนไข่เลยนะสวยมากเลยหน้า สวยมากเหมือนนางสาวไทยเลยนะ แล้ว พี่น้องไปไหน
ไม่มีพี่น้องอ่ะ
ลูกคนเดียวเหรอโอ้โห
ลูก ตายไปแล้วอ่ะ ตายไปแล้วคนหนึ่ง
พี่น้องเหรอ พี่น้องมีสองคนเหรอตายคนนึงเหลือคน
ตายคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
เหลือ
เหลือหนูคนหนึ่ง
อ๋อแล้วเรามีสามีไหม
ไม่มีอ่ะ
ทำไมไม่มี
ไม่อยากได้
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 ใจแข็งนะเนี่ย
ไม่อยากได้อ่ะ
จะได้โดนซ้อมไปแล้ว
หนูไม่อยากได้อ่ะหลวงพี่ไม่อยากได้
ดีแล้ว ถูกซ้อมไปแล้วทำไม ไม่ถูกใจก็เตะเลย หายพิการเลยแล้ว
ไม่อยากได้ค่ะ
แล้วทำงานอะไรตอนนี้
หนูไม่ทำเนี่ย
รวยสิ
ไม่รวย
ไม่รวย
ไม่รวยอ่ะ
แต่
ยังไม่รวย
ไม่รวยแล้วเงินที่ไหนมากินมาทำ
ก็ได้เงินคนพิการ800 800 แล้วมีคนให้มั่ง1,000อ่ะ
โอ้พันเลยเหรอ ทุกวันทุก
มี น้า
น้า โอ้น้านี่เป็นใครเป็นน้องเป็นพี่
เป็นคนอื่นอ่ะเป็นคนอื่น
เขาให้ทุกเดือนไหม
บางทีเขาให้ทุกเดือนให้ทุกเดือน
ทุกเดือน
ฮะให้ทุกเดือน1,000
แล้วเขาเป็นอะไรกับ
เธอไม่เป็นไรอ่ะเธอไม่เป็นไรกับไม่เป็นไรกันเลย
แล้วทำไมถึงเขาให้อ่ะ
ก็ไม่รู้สิอ่ะใครสงสารด้วยสงสารด้วย
อ๋อสงสาร
สงสารหนูด้วย
แล้วเขาอยู่ไหน
อยู่ข้างนอกอยู่ตรงนู้น
แล้วไปรู้จักกันได้ยังไง
ก็รู้จักเขา
อ๋อ เคยไปช่วยเหลืออะไรเขาไหม
ไม่เคยอ่ะ
อ๋อแต่เขาสงสาร
ไม่เคย แล้วก็สงสาร
ให้ทุกเดือนเลยเหรอ
ฮะ
ทุกเดือนเลยเหรอ
ให้ทุกเดือนอ่ะ
เดือนละพัน
ฮะ
แล้วเดือนนี้ให้ยัง
ยัง แต่นี้ยังไม่ให้อ่ะ
แล้วก็ให้ตอนไหน
ให้วันที่ 27
27
อ่ะ
ทุกเดือน แล้ว เท่ากับได้800กับอีก1,000
มา
เป็น
1,800
1,800แล้วพอไหม
ไม่พออ่ะไหนจะค่าไอ้นู่นค่านี่ด้วยอ่ะ
ค่า
ค่าน้ำค่าไฟด้วยอ่ะ
อ๋อค่าไฟ
แต่ค่ากินด้วยหนูค่ากินด้วยมันไม่พออ่ะ
ค่าไฟเท่าไหร่
1,300ทุกเดือน
1,300
พันเท่าไหร่หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
งงเหมือนกัน พันเท่าไหร่ไม่รู้ พันมั่วเลยนะ <laughs> ไม่ถึงหรอก1,300ใช้คนเดียวนะ
อันเดียว
ไม่ถึง มีแอร์ไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มีมีแต่พัดลม
ไม่มีแต่พัดลม
ไม่ถึงหรอก แล้วใครเป็นคนจ่ายค่าไฟ
หนู
พอจ่ายค่าไฟแล้วเหลือเงินเท่าไหร่เดือนหนึ่ง
เดือนนี้เหรอ นั่น800กว่าบาทอ่ะ
อ๋อ800 กว่าบาทก็ต้อง
หนูจ่ายค่าไฟ
แล้วมีเงินเก็บไหม
ไม่มีอ่ะ เงินเก็บก็ไม่มี
อยากมีเงินเก็บไหม
ฮะ
อยากมีเงินเก็บไหม
ก็อยากค่ะ
อยากเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวเอามาวางไว้ให้เก็บ <laughs> จะได้มีเงินเก็บเยอะๆอะไร
ยังพี่หลายเลยเฮ้ยเก็บไว้
หลวงพี่ใจร้าย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเงินเก็บก็วางไว้ให้เก็บ <laughs> อ๋อหลวงพี่ใจร้ายอ๋อล้อเล่น แล้วอยู่อย่างนี้คิดว่ามีความสุขไหม
มีค่ะมีความสุขของหนู
เหรอ อ๋อ
สำหรับหนูมีความสุข
เหรอ
ค่ะ
แล้วเวลาเดินทำไงสะดวกไหม
เดินก็เดินก็เดินสะดุดเหมือนกันบางทีก็หกล้มเลือดออกเลย
เหรอ
ค่ะหกล้มเลือดออกเลย
กี่ครั้งแล้วที่ล้ม
หลายครั้งอ่ะ3-4 ครั้งอ่ะเนี่ยเลือดตรงนี้เลือดออกเลยบางทีเดินสะดุดเลือดออก
แล้วอยากเกิดอีกไหม
ฮะ
อยากเกิดอีกไหมมาเป็นมนุษย์อย่างนี้
ไม่อยากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ที่มันเกิดมาเรียกเกิดไม่ได้อ่ะ อยากจะเรียกเกิดเหมือนกัน เรียกเกิดที่มันเป็นคนดีๆอ่ะ
จริงๆถ้าเกิดแล้วเนี่ยเราเลือกไม่ได้ ด้วยคำว่าเกิดแต่ก่อนจะเกิดเนี่ยจริงๆมันเลือกได้
ค่ะ
ถ้าเราสร้างกรรมดีเหตุของกรรมดีจะส่งผลให้เรา ไปสู่ที่ดีภพภูมิที่ดี
หนูไม่ค่อยมีตังค์ใส่บาตร หนูไม่ค่อยมีตังค์ใส่บาตร
คือไอ้ตรงนี้มันเหมือนกับ คล้ายๆเป็นภพเก่าที่มันส่งผลมาให้
อืม
แต่ว่าในเมื่อเกิดแล้วเนี่ยเราก็เลือกได้อีก
อ๋อ
จริงๆมันเลือกได้ตั้งแต่ก่อนจะเกิด คนนี้ไปเป็นเทวดาก็เพราะเขาเลือกที่จะเป็นเทวดา
ค่ะ
คนนี้จะเป็นพรหมเพราะเขาเลือกที่จะเป็นพรหม
อืม
คนนี้จะเป็นมนุษย์เพราะเขาเลือกที่เป็นมนุษย์คนนี้จะเป็นอริยะเพราะเขาเลือก
อืม
ไม่ใช่ ใส่ฐานแล้วลอยมาแล้ว ไม่มีเหตุผลไม่ใช่
ค่ะ
ทุกอย่างมันมีเหตุของโยมไม่ดีมา
อืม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 หนูเข้าใจค่ะหนูรู้
แต่สมองหนูดีจังเลย
ค่ะ
สมองเขา แล้วชอบฟังธรรมะไหม
ไม่มีวิทยุอ่ะไม่มีวิทยุ
แล้วถ้ามีฟังไหมเดี๋ยวมีให้
หลวงพี่มีเหรอคะ
มี ชื่นใจเรียกหลวงพี่นานๆนี่เขาเรียกหลวงตาหลวงปู่มาเลยนี่
อ๋อ ค่ะ
เรียกหลวงพี่เลยนะโอ้
ค่ะเรียกหลวงพี่เลย
เดี๋ยวได้หลายหมื่นนี่
ค่ะ
เรียกหลวงพี่
ค่ะเรียกหลวงพี่เลย
นี่ เดี๋ยวทดสอบชาว ทดสอบชาวระหว่างรูปหน้าปกกับองค์จริง ไหนดูดีใครดูดีกว่ากัน ทดสอบชาว
หลวงพี่ดูดีป่ะ
ดูดีกว่านะ
ค่ะ
ได้หลายหมื่นแน่นอน ทดสอบชาว เอารายงานนี้
หลวงพี่ดูดีป่ะค่ะ
พี่ปายอแล้วล่ะตอนนี้
ค่ะ
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะหลวงพี่หล่อป่ะ
ไม่เหมือน โอ้โห หลายหมื่นแน่ได้ไงญาติโยมอาตมาวันนี้ตกหลุมพรางโยมแล้วล่ะ นั่นนะจะได้ตกหลุมพราง
ค่ะ
ไม่ใช่คนธรรมดาใช่ด้วย
พูดคำถามด้วยค่ะ
ฮะ
หนูพูดคำถาม
อ๋อก็บังคับอ๋อไม่ได้จริงใจใช่ไหม
เออ ค่ะ
โอ้โหเงินลดแล้วเงินลดแล้วเงินลดแล้ว แหม เราหลงเชื่อได้แล้วเมื่อกี้ นี่อ่านออกไหม
อ่านไม่ออกอ่านสีอ่านไม่ออกอะค่ะคุณพี่
เอางั้นเอาไว้ดูแล้วกันนะ
ค่ะ
หัด
อ่านไม่ออก
เดี๋ยวต่อไป
เรียนอ่านแล้วอ่านไม่ออกอะค่ะหลวงพี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อไปนี้เสียบ วิทยุนะเสียบปลั๊ก
ค่ะ
พอเสียบไปรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ
ค่ะ
เสียบปลั๊กปั๊บ ชาร์จไปในตัวเลย
ค่ะค่ะ
พอชาร์จเสร็จหนึ่งคืนถอดปลั๊กออกมาแล้วมาเปิดเงี้ย
อ๋ออ๋อค่ะ
นี่เลย
ค่ะค่ะ
สมองไวมาก
มาสัมพุทโ
นี่สวด
ค่ะ
ธ
มนต์นี่เสียงหลวงพี่เองเลย
ค่ะ อ๋อ เหรอคะเรียนคุณพี่เรา
นะ เสียงรอเลย
ค่ะเราค่ะ
วันนี้ใบยอกับยมสักวันนี้
อืม
โน ยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทีนี้ฟังเทศน์
ยังภะคะวันตัง
ค่ะ
ฟังเทศนี่ตั้งแต่เลข 3กดเลข 3 4 6 7 8 9 10 10ก็ต้อง
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ก็
10นะ
ได้เวลา
ค่ะ
แล้วก็ถ้า100ก็ต้องกด3ครั้ง100 101 102ไม่ให้เกิน3
ของการฟังธรรมกัน
8 7 มีอยู่
ก็ได้
อืมอืม
เข้าใจเร็วเนาะ
โอกาส
หรือแกล้งเข้าใจก็ไม่รู้
ที่เรา
หนูไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะเออ
<laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้วแกล้งเข้าใจ วันนี้จะมา
เขาเรียกเรามาฝึก
อ่า
โดนต้มแล้วเรานะ
ในเรื่องของ คุณธรรมให้มัน
เนี่ย
เข้มข้น
เอาไว้
ขึ้น
ฟังหลวงพี่
อืม
จะไม่เหงา
มันก็ต้องละ
อืม
สบาย
สิ่งที่เป็นข้าศึก
สบาย
สิ่งที่เป็นข้าศึก
นะ
อะไรที่เป็นข้าศึกของธรรมแล้วก็ต้
เสียง
องวางต้องละ
หลวงพี่
อืม
ปิด
ไม่อย่างนั้นมันไม่มี
ปึ๊บ
อ๋ออ๋อค่ะ
แค่นี้เองเสียบปลั๊กปิดถ้าจะฟังสวดมนต์เมื่อไหร่ก็กดเลข1
อ๋ออ๋อค่ะ
ถ้านอกนี้ก็เดี๋ยวเลข2นอกนี้เทศนะ
อ๋อ
หลักร้อยต้องกด3ครั้ง
ค่ะค่ะ
กดทีหน่อยถ้าไม่ทีมันจะอ่านทีละ1เดี๋ยวเป็นหลัก10เดี๋ยวเป็นหลักหน่วย
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะ
ทำไมเข้าใจเร็วเงี้ยอ๋อโดนหลอกแล้ว
<laughs> หนูไม่ค่อยรู้
อ๋อเอ๊ะ
เออ
<laughs> แบมือ
เออ
โอเค
ขอบคุณนะคะหลวงพี่
โอ้โหชื่นใจเรียกหลวงพี่ เอาละงานนี้
เออ
เก็บไว้นะ
เออ
เลข1เมื่อไหร่ก็สวดมนต์นะถ้าไม่กดมันจะไปเรื่อยๆจะเอาเงินไว้ใช้สักเท่าไหร่ดีเนา
เออ เออ ค่ะขอบคุณนะคะหลวงพี่ อื
จะได้มีเงินเก็บไว้ใช้ ตอนนี้มีใครช่วยเหลือไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีคนเดียวที่ให้1,000นะอ๋อ
ไม่ มีคนเดียว
และมีหนี้มีสินไหม
ไม่มีค่ะ
โชคดี
หนี้สินไม่มี
แล้วบ้านใครเนี่ย
บ้านหนูเองค่ะบ้านพ่อบ้านพ่อ บ้านพ่อพ่อปลูกไว้
เออหลังใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
แล้วเดินไหวเลยคนเดียว
บ่อยค่ะอยู่คนเดียวก็เดินบ่อยที่จ้าหลวงพี่
แล้ว แล้วใครเช็ดใครถูอ่ะ
หนูก็ถูอ่ะ
ถูยังไงถู
ถู ถูอย่างเงี้ยถูอย่างเงี้ย หนูอยู่บ้านคนเดียวหนูก็ถูคนเดียว
นึกว่าเอาตัวเองกลิ้งลงไปน้ำเช็ดแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมา
<laughs> ไม่ไม่ดีอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอาอ๋อ
มันมีเล็กกิ้งอ่ะ
นึกว่าวิธีใหม่
อ๋อไม่ดีหน่อย หนูอยู่บ้านเดียวหนูก็ถูถู
แล้วหุงข้าวใครหุง
หนูหุงอ่ะ
แล้วกับข้าว
หนูทำเป็นอ่ะหลวงพี่
ทำเป็นเหรอ เอาซะว่า อยากกิน แกงส้มทำไงแกงส้ม
แกงส้มเหรอ
อ่า
มีพริกค่ะ
แล้วอะไร
แล้วก็มี กะปิ
แล้วอีกกะปิ
แล้วก็มะขาม
เอากะปิมา
เออ มีมะขาม
แล้วอะไรอีก เริ่มส้มแล้วอะไรอีก
ฮะ
เริ่มส้มแล้วมีพริก มีกะปิ
มีกะปิมีกะมีมะขาม
แล้วมีอะไรอีกแกงส้ม
ก็มีปลา
โอ้ส้มปลา ได้ปลาไปมาจากไหน
ฮะ
ปลาไปมาจากไหน
<laughs> ซื้อสิคะลุงพี่
ซื้ออ๋อ
ซื้อสิคะ
อ๋อมีเงินแล้วมีเงินแล้วซื้อ เอาอย่างนี้ แล้วถ้าทอดไข่ทอดยังไง
ทอดไข่หรือก็เจอกระทะมาทอดอ่ะ กระทะ
แล้วต้องทำอะไรบ้างใส่กระทะแล้ว
แล้วจะใส่น้ำมัน
โอ้น้ำมัน
ค่ะ
แล้วยังไงอีก
แล้วก็ติดแก๊ส
ติดแก๊ส
ติดแก๊ส แล้วก็ทอด
ทอด แล้วเวลาพลิกต้องพลิกไหม
พริกค่ะ
พลิกไหวไหม
หวานอ่ะไข่ลูกเดียวไม่พริกเลย
อ๋อ ฮะ มันแหลกหมดไหม
เลยเลย
แหลกไหม ไข่แหลกใช่ไหมเออไม่ใช่ไข่ทอดแล้วนะ อ๋ออ๋อถ้าลูกเดียวพลิกได้ ถ้าสองลูก
สองลูกเที่ยวพริกได้แต่พริกเป็นเละอ่ะ
พลิกได้ อ๋อมันเละอ๋อนึกว่าพลิกไม่ไหวมันหนักอ๋อ เมื่อกี้บอก50ใช่ไหม
50
นี่หลวงพี่63
โอ้หลวงพี่
63
ยังไม่แก่เลยหลวงพี่
ไม่แก่
หลวงพี่ยังไม่แก่
ปากดีนะเนี่ย เอาไว้ใช้สัก30,000ไป ให้30,000นะลองเก็บไว้ใช้
เลขทดสอบว่าเลขหนึ่งอะไร
ถ้ากดเลขหนึ่งเป็นอะไรถ้ากดเลขหนึ่งนี้
ฮะ
ถ้ากด เลขหนึ่ง คือวิทยุกดเลขหนึ่งเป็นอะไร
บลูทูธเลขหนึ่ง ข้อมูลเสียงหลวงพี่ใช่ปะคะ
สวด เลขหนึ่งสวดมนต์เช้า
ค่ะ
เลขสองสวดมนต์เย็น
ค่ะ
พอเลขสามถึงเทศ
หนูไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ
เลขห้า
หนูไม่เคยมีวิทยุอย่างนี้หนูไม่เคยมีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ให้เราด้วยค่ะ
โอ
จ้ากราบขอบ้คุณหลวงพ่อค่ะหลวงพ่อให้ไว้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เก็บไว้ใช้นะ ไม่ต้องให้ใครยืมนะ ดีใจ ร้องทำไมล่ะจ๊ะ
ดีใจอ่ะ
ดีใจ อ๋อ ดีใจ ของ เอากระดาษให้เช็ด เก็บไว้เองนะเก็บจะไปฝากก็ฝากนะ
ค่ะ ค่ะ ดีใจค่ะ
ต่อไปหัดพุทโธนะเนี่ยนั่งตรงนี้ก็นั่งพุทอยู่ข้างในพุทโธ
นะ
พุทโธ พุทโธ
ค่ะ
ไม่ต้องไปสนอะไรโลกใบนี้
ค่ะ
หัดพุทโธ
นะ
พุทโธ
ค่ะ
หรือลมหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ทำแบบสบายหรือว่ากำหนดพุท โธหมายถึงว่าเรากำลังระลึกถึง
ค่ะ
คุณพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทโธ
ค่ะ ค่ะ
นะเอาแค่เนี้ย
ค่ะ
อานิสงส์เยอะแล้วก็ฟังธรรมนะเปิดฟัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าว งั้นจะจบ1 นาทีนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
วันที่
ขอบคุณค่ะ
14 กรกฎาคม 2567นะก็จะมีการบวชพระถวายแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
ขอบคุณค่ะ
เนื่องด้วยพระชนมายุ 72 พระพรรษา 6 รอบนะในปีนี้ใครจะบวชเพื่อเทิดพระเกียรติน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ในวันที่ 14 นะถ้าส่วนราชการก็ถือว่าไม่เป็นวันลานะ ก็สามารถบวชได้นะ ก็ตั้งแต่15 วันขึ้นไปและส่วนใครที่จะบวชในช่วงเข้าพรรษาก็บวชวันเดียวกันเลยในวันที่ 14 กรกฎาคมก็บวชต่อเนื่องเข้าพรรษาไปเลยอีก3 เดือนนะ เบอร์โทรศัพท์ก็
092
092
893
893 0455 ก็หมายเลขตามนี้และโยมติดต่อแจ้งเข้ามานะ1 นาทีก่อนจะจบรายการญาติโยมก็เห็นว่าชีวิต คนหนึ่งก็มีลูกมีพ่อมีแม่ แล้วก็มีพี่มีน้องก็เสียไปคนหนึ่งก็เหลือตัวเองคนเดียวแล้วเกิดมาชีวิตก็ร่างกายก็เป็นแบบที่เห็นอยู่
ค่ะ
จริงๆชีวิตเราเลือกได้ แต่ว่าเมื่อเกิดมาแล้วเราเลือกไม่ได้ตอนที่ ถูกกำหนดมาแต่หลังจากเกิดแล้วเราสามารถเปลี่ยนชะตาได้ ดีให้เป็นร้ายก็ได้ร้ายให้กลับเป็นดีก็ได้อยู่ที่ว่าเรา จะทำกรรมอะไรเพิ่ม จะขนขวายอะไรเพิ่มให้กับชีวิต นั่นก็อยู่ที่เราแล้วนะฉะนั้นก็อย่าประมาท ใครที่ตกทุกข์ได้ยากก็ให้อดทน และก็นึกถึงกรรมดีพยายามสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนา แล้วก็ฟังธรรมจะได้เข้าใจชีวิตและเราจะไม่ยึดถือกับทุกข์ แต่เราจะทำสิ่งที่เป็นสาระยิ่งยิ่งขึ้นไปเอาข้าวมายัง
ค่ะ
เอาข้าวมาเลย
ขอบคุณค่ะ
6 ลูกเอามาเลย6 ลูกเอา
ชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องบอก
ไหนลองเดินดูซิเดินยังไง
แล้วเวลาเดินเดินยังไงลูก
ฮะ
ลูกเดินยังไง
เดินยังไงอยากเห็นเดินยังไง
เดินได้ค่ะ
เก็บตังค์ก่อน
เก็บเอาไว้ในกระเป๋ายังไงนะ
ค่ะ เดินได้ค่ะ
เดิน เอาวิทยุเก็บ เก็บเดี๋ยวมีเสื้อให้ด้วยเสื้อผ้าวางไว้แค่
เอาวิธีวัดยังไง
ค่ะ
เก็บใส่
ใส่กระเป๋ามีกระเป๋าไหมจ๊ะ
ไม่มีกระเป๋าค่ะ
ไม่มีกระเป๋าเหรอเอาวางไว้ก่อน
เอาไว้นี่ก่อนนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
เดินเร็ว
เดินใช้ได้นี่
เดินเร็วลูก
เดินแต่ว่ามือจะเป็นจะมากกว่านะเอาทดมากลับมานั่งแล้ว
เดินทางนู้น
ใช้ได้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  ก็ยังเดินเหินได้ใช้ได้อยู่แต่ว่าเพียงแต่
ค่ะ
มือไม้จะเป็นเยอะกว่า แต่อย่างนี้ก็ยังล้มไปหลายรอบแล้ว โอ้นี่ไข่เป็นรูเลยนะเดี๋ยวต้องรีบทอดแล้วล่ะ
ค่ะค่ะ
นะเป็นรูเป็นรูแล้ว
ค่ะ พี่ขอบคุณมากค่ะ
ได้แต่ต้องพุทโธนะจากนี้ไปหัดดูลมพุทโธ
เออ เออ
กำหนดไปนะ จะ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้กำไรชีวิต
ค่ะ
นะใจเรา จะได้สงบ
ว่า
นอนก็พุทโธ หรือดูลมเข้ารู้ออกรู้ดูลมเข้ารู้ออกรู้
ค่ะ อืม
ให้อยู่กับลมแล้วก็หลับไปเลย
ค่ะค่ะ
นะหรือพุทเข้าโธออกพุทเข้าโธออก
เออ
คุณ ตอนที่พ่อเขาเสียพี่น้องเสียเขาเลยอยู่คนเดียวทำไง
ค่ะ
ก็นี่ไงก็อยู่เงี้ยไปสมควรเวลา
เออ
จ้ะ
ชีวิตสุดท้ายก็ต้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะเจริญพรญาติโยม